รีวิวจำปาดะทวายพังงา น้ำแหลมเหมือนขนุนเลย <laughs> ขั้วใหญ่มาก ทวายพังงา ลักษณะ เหมือนขนุนเลย แต่ว่าทรงยาว อ่า นิ่มแล้วเนาะ เวลาสุกนิ่ม ครับ กดบุ๋มนะ กด กดบุ๋มแล้ว ครับ กดยุบ เดี๋ยวมาผ่ากัน เอาแบบนี้นะ <laughs> พยายามหามีดเล็กๆนะครับ แล้วก็ผ่าแบบเนี้ย ตรงๆแบบเนี้ย แล้วก็หมุน แล้วก็มาบรรจบที่เดิม จากนั้นก็ขึ้นบน ปึ๊บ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  แล้วก็มาบรรจบที่เดิม งัดที่หัว โอ้โห ดูดิครับสีเนื้อ โอ้ยเชี่ย สีสวยมากครับ <laughs> เหี้ยอะไร สีสวยมากครับ ว้าว ยุ่มแน่น โอ้โห มาเลยวะรัดมา โอ้ ยุ่มแน่นครับ โอ้โห อืม ทวายพังงา อ้าว สุดยอด สุดยอด อ้าว มาชิมดูกันครับ ลูกดีเลย โอ้โห ดูดิครับ จำนวนยุ่มเยอะดี เส้นใยมีเส้น มีเส้นใยด้วย ห้อมครับ
อืม
เมื่อได้ตัว
หวานมันร้อยไม่รู้ มันไม่มัน
ว่านมันห้อมร้อยนะ
มันไม่ออกกินจำปานะ
อืม มันออกไกลๆกันนุ่นนะ
อืม
ร้อยแต่ว่ากินเพลินครับ <laughs> มีเส้นใยในระดับที่ฉีกได้นะ
เออแบบพอดีอืม
คนที่ยังไม่เคยกินจำปาดะเนี่ย ลอง ลองตัวนี้ก่อนนะ แล้วจะรัก <laughs> เปลี่ยนถ่ายระหว่างคนที่ชอบขนุนแล้วมาทดลองกินจำปาดะครั้งแรก เนี่ยอยากให้ชิมตัวนี้ และตัวนี้ดีอย่างว่า มันเป็นนอกฤดูนะ <laughs> จำปาดะอื่นไม่มีและตัวนี้มี
อืม
<laughs> เป็น
อ่าร้อยการนะเด้อ
ออกทั้งปี
มันมันไม่ว่ามันจะบ้าแบบนู้นนะ
เออ
อืม มึงมึง
อืม
เปรี้ยวๆมาแล้วนะเปรี้ยวๆหน่อยๆนะ
เปรี้ยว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 เหมือนมัน
ชวนกินทำไมกินเพลิน เออ
มัน
มันไม่เอื้อนมัน
มันไม่เอือน
ไม่เอื้อนนะ
อืม
เออ
เปรี้ยวเปรี้ยวแป้งเลยนะ
เออแต่เลือดมาเลเซีย
อืม
นะไม่ใช่ว่า
รสชาติออกออกนุ่น
อืม บอกได้เลยว่าไม่เหมือนจำปาดะทั่วไปนะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้ชอบนะ ถึงแม้จะแอนตี้ว่าสายพันธุ์มันคล้ายขนุนก็ตาม แต่ตัวรสชาตินี่ผมชอบนะ มันกินเพลิน ไม่เหม็นด้วยเนาะ หมายถึงว่าคนที่แพ้กลิ่นจำปาดะ มีกลิ่นอายเป็นขนุนอ่อนๆ ลักษณะ texture อะไรต่างๆนี่ แนวจำปาดะเลย เนี่ยถ้าเกิดไว้หลายๆวันนี่สีมันจะขึ้นกว่านี้อีกนะ แบบนี้ก็สีโอรสนี่โอ้โห ถือว่าเนื้อก็ถือว่า อืม เยอะอยู่ อ่า ฉีกขาด เส้นใยมี อืม ให้ดูความหนาแน่น ยังไงเลยเนาะ นี่เดี๋ยวดูดิครับ อืม ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับถี่ยิบเป็ด นี่ลักษณะเป็นยางเหมือนขนุนเลย
ถือว่าแต่ที่ก็แค่นั้นนะ
แม้เปลือกจะดูหนากว่า จำปาดะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้เนาะ เนื้อนี่คุณภาพนี่เตรียมลายน้ำปูนใส <laughs> แล้วก็นี่
เออเรากินนู่นนะ
มัน มันออกกลิ่นนุ่นได้กันนะ
ซึ่งมันมันก็รสชาติเปรี้ยวๆนิดๆ
อ่าเปรี้ยวๆนิดๆเปรี้ยว
เออ
เออก็กินได้
กินร้อยตัวกินร้อยอยู่นะ
อืมกินด้วยมันไม่อัน
ร้อยร้อยอีกแบบ กินร้อยกินเปล่าๆ อืมอันนี้ไม่รีบ อร่อยครับ แป้งโอเค ฮะ อ๋อกลิ่นเปรี้ยวให้ไปใช่ไหม อ๋ออ๋อ อร่อยหวานมัน